สวัสดีจ้า พี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้มาแล้วจ้าเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินค่ะรถตู้เข้าใหม่ กุญแจเต็มกล่องนะคะรถตู้ปี 2017 สวยๆ ใหม่ๆเลยค่ะ เข้ามาเต็มโกดังเลยนะคะท่านไหนนะคะที่เป็น FC พี่ขวัญนะคะ อยากได้รถตู้ปี 2017 เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ ติดต่อพี่ขวัญหรือกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ 083 นะคะ 25 ตัวแล้วก็ 03 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานค่ะเดี๋ยวช่วยหน่อยนะคะ เพราะว่าเยอะมากนะคะ นะท่านไหนที่เข้ามาพี่ขวัญเตรียมกุญแจไว้ให้กล่องเบอร์เรอเลยนะใครที่อยากได้นะคะ ติดต่อพี่ขวัญมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นที่เดินผ่านนะคะ GL เข้าใหม่เช่นกันนะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยคันนี้ มานี่เลยสิ่งที่พี่ขวัญจะนำเสนอนะคะ รถตู้ค่ะปี 2017 นะคะ แต่ละคันเลขไมล์ต่างกันหลักหมื่นหลักแสนนะคะ ราคาพิเศษนะคะ แต่ที่แน่ๆคุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะ นี่เข้าสดๆร้อนๆเดี๋ยวมาดูกัน มาดูคันแรกกันก่อนนะคะ ด้านในนะคะ คุณลูกค้าได้นะ แฟนคลับพี่ขวัญ FC พี่ขวัญนะคะ ได้เบาะ standard จากป้ายแดงเลย แล้วก็เดิมมากๆค่ะ พื้นปูให้เรียบร้อยนะคะ รถคันนี้นะคะ ไม่มีชนแน่นอนค่ะ ไม่มีความแน่นอนค่ะ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอน ใครอยากได้รถล็อตนี้รีบติดต่อเลยนะ พี่ขวัญมีขายให้ยก fleet เลย 20 คันมีให้เลย 30 คันมีให้เลย แค่คุณอยากได้รถ 1 รถสวย 2 ไมล์น้อย 3 สภาพป้ายแดง 4 ค่ะ ปี 2017 พี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ขายเป็น fleet ให้คุณเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า คันนี้ 794 ค่ะ 794 คันแรกนะ เดี๋ยวเสียบไว้ก่อน อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ พี่ขวัญมีเป็นโกดังเลยนะคะ มาคันที่ 2 นะคะ 312 ปี 2017 เช่นกันนะคะ เห็นไหมคะคุณลูกค้า สภาพป้ายแดงอย่างนี้เลย กลิ่นป้ายแดงยังอยู่อย่างนี้เลย เพดานไม่มีรอยเลยค่ะนะคะ ด้านบนสะอาดสะอ้านมากๆ เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ ท่านไหนที่อยากได้รถสวยจัดนะ ถ้าไม่อยากได้สวยไปที่อื่น อยากได้รถสวยมาที่นี่ อยากได้รถดีมาที่นี่ อยากได้รถมีเล่มทะเบียนมาที่นี่นะ ถ้าคุณอยากได้อย่างอื่นไปที่อื่น แต่ถ้าอยากได้รถสวย ไม่จมน้ำไม่ล้างเล่ม สภาพดี ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำมาหาพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้เท่านั้นค่ะ นี่คันนี้ทะเบียนรหัส 312 นะ เอาไปครอบครองได้เลยนะคะ ดูสิ มีเยอะถึงขั้นคุณเลือกเลขนำโชคของคุณได้เลยนะคะ คันนี้รหัส ลงท้ายด้วย 44 1044 นะคะ คุณลูกค้าคะใครอยากได้รถสวยสภาพดีแล้วก็ลืมบอกไปดอกเบี้ย 2.79 รถตู้ไม่มีที่ไหนได้ ยกเว้นที่กฤษฎากู๊ดคาร์ติดต่อพี่ขวัญนะคะ 086-315-9977 อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้ ติดอะไรมาบอกพี่ขวัญหน่อย พี่ขวัญจะแก้ปัญหาให้นะคะ หรือว่า มีเพื่อนบ้านมีพวกพรรคพวกอยากได้รถแนะนำเขาหน่อยนะคะ ว่าพี่ขวัญยืนอยู่ตรงนี้คอยดูแลคุณอยู่แล้วไม่ต้องกังวลค่ะ มาดูคันนี้นะคะ รหัส 1044 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เห็นไหมคะบริษัทไหนนะคะ ที่อยากได้รถตู้ไปวิ่งพนักงานนะ ไปรับพนักงานแล้วอยากได้ยกคันเลย 5 คัน 4 คัน 3 คัน ติดต่อพี่ขวัญมาได้เลยนะคะ ปี 17 พี่ขวัญขายอยู่ เริ่มต้นอยู่ที่ 669,000 จนถึง 799,000 เลขไมล์หลักหมื่นค่ะ ว้าวมาก ๆ เลยค่ะกับ 4-5 คันที่เป็นตัวอย่างที่พี่ขวัญให้ดูนะคะ ใครอยากได้คะติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ Toyota Commuter ปี 2017 เบาะ4แถว standard ป้ายแดงนะคะ โอนได้ถูกต้องรถไม่มีชนไม่มีคว่ำและรถเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้น 60,000 50,000 70,000 บอกพี่ขวัญมาเลยค่ะ รับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอน น้ำจิ้มเป็นไงคะ น้ำจิ้มเป็นไงคะ 4-5 คันนี้ก็เยอะแล้วนะ เอาเป็นว่าใครอยากได้กี่คันติดต่อพี่ขวัญได้เลย วันนี้ฝากไว้ด้วยกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ มียกเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโกดังให้คุณเลือกเลยนะคะ เจ้าแม่รถตู้จะมี 5 คันไม่ได้ เจ้าแม่รถตู้จะมี 10 คันไม่ได้ เจ้าแม่รถตู้จะมี 15 คันไม่ได้ เจ้าแม่ต้องมีอย่างนี้เลย ขอลังกุญแจให้ดูหน่อยค่ะ เจ้าแม่ต้องมีอย่างนี้เลย นี่ เป็นร้อยๆให้คุณเลือกอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือกุญแจนะ อ่ะนะคะ ใครอยากเลือกรถ สวยๆ ใครอยากมีเวลาชมรถ ใครชอบเคาะรถ ใครชอบเปิดรถ ใครชอบงัดรถงัดดูนะ ไม่ใช่งัดขโมยนะคะ มาติดต่อพี่ขวัญที่กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ 0863159977 เจอกันที่นี่กฤษฎากู๊ดคาร์มีรถให้มากกว่า 700 คัน สวัสดีค่ะ